จ.ตราด ฤดูเปลี่ยน ปลาทะเลเริ่มชุกชุมชาวประมงพื้นบ้านออกราวเบ็ดสร้างรายได้ดีชาวประมงพื้นบ้าน ตำบลไม้รูด อำเภอคลองใหญ่ จ.ตราด เริ่มออกหาปลาทะเลด้วยการราวเบ็ดตามท้องทะเลในอ่าวตราด ได้ปลาหลากหลายชนิดเข้าฝั่งกว่า 300 กิโลกรัม โดยการออกเรือมีลูกเรือประมง 3-4 คนออกไปราวเบ็ดกลางทะเลในแต่ละครั้ง ใช้เวลา 4-5 วัน ก่อนจะนำเรือเข้าฝั่ง ชาวประมงพื้นบ้านจะรู้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนฤดู น้ำทะเลเริ่มมีอุณหภูมิอุ่นขึ้น และคลื่นลมในทะเลสงบลง มีลมโชยมาเล็กน้อย ก็จะเริ่มออกราวเบ็ดหาปลาสร้างรายได้งามในช่วงนี้ สำหรับเบ็ดราว หรือที่ชาวประมงเรียกกันว่าราวเบ็ดนั้น ใช้เชือกยาว มีตัวเบ็ดผูกติดอยู่เป็นช่วงๆ เน้นจับปลาขนาดใหญ่ และปลาทุกชนิด จำพวกปลาอินทรีย์ ปลาน้ำดอกไม้ ปลาสละ การราวเบ็ดแต่ละครั้ง มีทั้งปลาขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ติดปะปนกันมาหลากหลายชนิด พอถึงเวลาเรือเข้าเทียบท่า เรือชุมชนบ้านไม้รูด ก็จะนำปลาที่ได้มาขายในชุมชนของตนเอง โดยจะขายให้ในราคาไม่แพงนัก เช่นปลาอินทรีย์กิโลกรัมละ 160-170 บาท ปลาน้ำดอกไม้กิโลกรัมละ 60 บาท ปลาสละกิโลกรัมละ 60 บาท เป็นต้น บ้างก็ซื้อไปทำอาหารกินเองหรือนำไปแปรรูปขายต่อยอดรายได้เพิ่มการทำประมงพื้นบ้านเป็นมากกว่าเพียงการจับปลา แต่เป็นวิถีชีวิตที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานของชุมชนชายฝั่งทะเลอ่าวไทย นอกจากจะเป็นแหล่งอาหารและรายได้ของประมงพื้นบ้านเป็นหลักแล้ว การประมงพื้นบ้านยังมีบทบาทสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลด้วยวิธีการจับสัตว์น้ำที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การเลือกจับสัตว์น้ำตามฤดูกาล และการดูแลรักษาระบบนิเวศชายฝั่ง ชาวประมงพื้นบ้านจึงเป็นทั้งผู้ใช้และผู้พิทักษ์ท้องทะเลไทย นอกจากนี้ยังมีการเว้นช่วงการจับสัตว์น้ำในฤดูวางไข่ และมีส่วนร่วมในการดูแลและฟื้นฟูระบบนิเวศชายฝั่งอีกด้วย ธนเดช เดชเทศ ภาพข่าวจังหวัดตราด PP News Thailand รายงาน
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด 12 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวา เสนอขายไร่ละ 6,500,000 บาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร 098 389 099-389-4577 หรือโทร 099-349-6888 ID LINE ต้น TON0648370198
ขายที่ดินด่วนขนาด 9 ไร่ 3 งาน 35 ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา 45 ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร 098-389-4577 หรือ 099-349-6888 ID Line ต้น 0648370198 สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ 102 ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ CP ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต 500 เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ 1,300,000 บาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร 098-389-4577 หรือ Line ID ต้น 0648370198 ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด 19.5 ตารางวา ราคาประเมิน 6,500 บาท ต้องการขายในราคา 400,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร 098-389-4577 หรือโทร 099-349-6888 ID Line TON0648370198 ขายที่ดินด่วนจำนวน 46 ไร่ติดถนนเส้น 24 สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ 1 ล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร 098-389-4577 099-349-6888 ID Line TON0648370198
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย 3 ชั้น ขนาด 428 ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ 200 คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน 16 ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง 13 ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า 3% สนใจติดต่อ โทร 098 389 4577 หรือ Line ID ต้น 0648370198 มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม